โอ้ยเอาไปตกปลาดีกว่าเว้ย จะได้ปลาไปขายแล้วเว้ยหวังว่าคงมีเรือสวยๆให้เราสักลำหนึ่งนะ ลุง ลุงครับ ลุง ลุง เอามีอะไรเหรอ ผมจะมาตกปลาครับ มีเรือสวยๆผมลำหนึ่งไหม เรือสวยๆลำหนึ่งเหรอ นั่นไง ไหนอะ ฮะ นี่เหรอลุง เรือสวยๆของที่ลุงบอกอะเออใช่ เรือลำนั้นแหละ ไม่มีเรือลำอื่นเลยเหรอลุง ไม่มี เออเอาเรือลำนั้นไปก่อนเถอะนะ ถ้ามีตังค์เมื่อไหร่เดี๋ยวลุงจะซื้อเรือยอชต์มาให้เลยนะ โอ้ยลุงอะไรเนี่ยโอ้ เอาไปตกปลาแล้วไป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 โอ้ย อะไรเนี่ย โอ้ เรือพายอะไรเนี่ย นั่นอะไรวะน่ะ นั่นเรือยอชต์เหรอโอ้โห อยากได้เรือแบบนั้นอะ อะไรเนี่ยโอ้ แต่อย่างนั้นก็เป็นเรือเหมือนกันนะเนาะ แล้วนั่น พิเลเจอร์เหรอ ฮะ ปลาปักเป้าโอ้ อยากได้เรือลำนั้นบ้างอ่ะวี เออนะใช้เรือลำนี้ไปก่อนเถอะอะไรของลุงเนี่ยโอ้ เออเรือลำนี้ก็ได้วะอย่างนั้นก็เป็นเรือเหมือนกัน สู้เรือลำนั้นไม่ได้ เอาน้องปลาที่น่ารักจะมาหรือไม่มา เอา ไม่มีเหยื่อเลยเหรอ มานี่เอ้า ไอ้นั่นอะไรวะน่ะสีปลาปักเป้าเหรอ โอเครอสักแป๊บนึงแล้วกันเอ้ยมาแล้วมาแล้วเอา ไม่ทัน กูอยากได้เรือแบบนั้นน่ะโอ้ นั่น1 ล้านบาทละมั้งเรือลำนั้น มาเร็วๆสิเจ้าปลา มาเร็วๆเออ เอา หายไปไหนอีกแล้วเนี่ย เอ้า หายไปไหนอีกแล้วอ่ะ นั่นไง โอ้ ปลาอะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ยเรือ เรือ โอ้ย เอ้ย เออ โอเค อยากได้เรือลำนั้นบ้างจังงั้นไว้ค่อยเอาปลาไปขายแล้วก็ไปซื้อเรือลำนั้นบอกว่าเขาน่าจะขายนะ เอา ฮะ อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย ฮะ โอ้ยนี่มันกวนตีนเล่นยังไงวะ ไม่ต้องการปลา ขอดีๆหน่อยเถอะ น้องปลาเอ๋ย โอ้ยอะไรกันเนี่ย มาแล้ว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  โอ้อีกแก เรือคืนไปเลยลุงผมไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว เอานี่ลุงเอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลย อ้าว เรือคืนมาแล้วเหรอใช่ลุงเอาไปเอาไปเอาไปเลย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  ไปละ โอ้ยหรือว่าไปตัดไม้ดีวะ โอ้ย แต่ว่าน่าจะได้งานอยู่นะ โอเคเดี๋ยวไปตัดไม้ แต่ได้ปลามาตัวหนึ่งอุ้ย อะไรเนี่ย โอ้ ไปตัดไม้ละ โอ้ยเรือลำนั้นเรือยอชต์ลำนั้นก็น่าจะ1 ล้านบาทได้แล้วมั้ง โอ้ อยากได้บ้างจัง โอ้ เอาให้ครบ64อันดีกว่า โอ้ยอยากได้เรือยอชต์ว่า ในนั้นมันมีห้องนอนน่าดูในนั้นคงมีห้องนอน ถ้าเราได้เรือยอชต์ลำนั้นแล้วเราจะไม่อยู่บ้านหลังนี้บึ้มบ้านนี้ทิ้งเลย และเรือยอชต์ลำนั้นน่าจะขายแล้วมั้ง น่าจะสัก1 ล้านบาทได้อ่ะ แป๊บนึงตัดไม้ก่อนตัดไม้ นี่ไม้ เอ้ยดีนะที่บ้านเราอยู่ตรงป่าเลยไม่ต้องขับรถไปตรงไอ้ ตรงป่า ดีนะที่บ้านเราอยู่ใกล้ๆป่าพอดี เออ อะไรวะเนี่ย หรือว่าเราจะไปลงตัดลงขายไม้ดีวะเนี่ย แต่ว่าก็น่าจะได้ตังค์มาเยอะอยู่แล้วมั้ง ได้สัก1 ล้าน มานี่ผมจะไม่ทำ ทำลายธรรมชาติอีกแล้วนะครับ เอา ตัดไม้ตัดไม้ จริงๆก็อยากไปชาวประมงเหมือนกันนะเนี่ย เอาจริงๆเราก็ชอบกินปลาด้วย โอเคงั้นไว้ตอนเย็นค่อยไป อันนี้แล้วกัน ค่อยไปทอดปลากินแล้วกัน ปลาทอด ตัดไม้ โอเคใกล้ครบแล้วใกล้ครบแล้ว โอเคครบ 14ครบ14แล้วแต่ก็หนักใช้ได้แล้วแหละ โอเคล่าสัตว์ กินวัวด้วยแล้วกัน น้องวัวน้องวัวน้องวัว เฮ้ยผึ้งเหรองั้นเราจะไม่ยุ่งกับผึ้ง เต่ามันกินได้ปะวะ ถึงจะเป็นโรงไม้ดีกว่า โรงไม้อยู่ไหนวะ ลืมไปแล้วเหมือนกันน่ะ เอาโรงไม้อยู่นี่เอาลุง อะเอ้ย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  อ๋อเป็นเกสรเหรอ นี่ลุงก็ขายไม้เหมือนกันเหรอเออใช่ใช่ใช่เอาไม้มา เอานี่ลุง แล้วก็เอาเงินไปเลยอยู่ในกล่องกล่องไหนอะลุง กล่องข้างๆเองอะ พี่แก๊กเหรอลุง ทำไมอะ ฮะนี่เหรอลุง ใช่ลองเปิดดูสิ โอ้1 ล้านบาทจริงด้วยผมไม่ได้ตาฝาดใช่ไหมเดี๋ยวลุง เออใช่เองไม่ได้ตาฝาดหรอก โอ้ เองมีตังพอแล้วนะซื้อเรือยอชต์ลำนั้นอะฮะเรือยอชต์ลำนั้นขายเลยลุงใช่ลุงได้ยินมาน่ะ ไม่ได้หลอกผมนะ ไม่ได้หลอกหรอก เอาตังค์1 ล้านบาทนั่นไปแล้วก็เอา pickaxe ลุงคืนมาเออครับ อุ้ย รักมากเลย เอา pickaxe ลุงคืนไปเลย เฮ้ย ได้มาแล้ว1 ล้านบาท เอาละเอ้ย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  เอาละ ขาย1 ล้านบาทใช่ไหม ผมมาแล้วน้องเรือจ๋าน้องเรือน้องเรือน้องเรือ พี่มาแล้วจ้า อ่ะ นี่เรืออะไรวะเนี่ยนี่มันไม่ใช่เรือยอชต์นี่หว่า นี่มันเรือชาวประมง แต่ก็ไม่เป็นไร แต่อย่างน้อยนี่ก็เรือชาวประมงเหมือนกันเลยนะ เอาละเอา โอเคเดี๋ยวเจ้าของเรือคงมาเอาเองละมั้งไปเลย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอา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  ตรงนั้นแหละ จมอยู่งั้นแหละ ไป โอ้โหห้องสวยจัดเลย เอ้าไม่มีของ ไม่มีของ เอ้าหรือว่าเราต้องย้ายของจากบ้านมาใส่เอง แล้วก็นึกว่า เอ้า เราก็นึกว่า เขามีของใส่ให้เราอยู่แล้ว แล้วนี่ประตูอะไรวะเนี่ย ประตูอะไรเนี่ย ไหน ว้าว โอ๊ยอะไรเนี่ย ประตูให้เราตกปลาเหรอมั้ง เฮ้ยนั่นโลมานี่หว่า น้องโลมา มาจ้า มาเล่นด้วยเร็ว